สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องมาเมนูแซ่บๆเย็นๆนิดหน่อย ยองหมาน้อยพี่น้องนี่ครับวัตถุดิบครับพี่น้องพริกดิบนะครับ นี่ใส่น้อยครับ มะเขือนะครับ นี่ครับมีตะไคร้นะครับ ถั่วนะครับหมาน้อยก็ต้องยองครับนี่ครับพี่น้อง ต้องเอาปลาครับมีปลานะครับพี่น้องปลาดุกนะครับก็ปลาเข็ง กับกระปูนะครับใส่นะครับตำป่นนะครับพี่น้องให้มันขุ่นมันแซ่บ สุดยอดครับโอ้ยอีสานบ้านเฮานี่ แซ่บครับหมาน้อยเป็นยามาครับคนว่า สุดยอด เป็นยายังพี่นี่หมาน้อย
ยาท้องมันนะ
ยาทองมันนะครับพี่ สุดยอดครับนี่ครับคือตำป่นนะครับตำกระปูตำป่นปลาเข็งปลาดุกใส่นะครับให้มันขุ่นนะมันขุ่นนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยพี่น้อง จวดจานน้ำกันมาเนี่ย ก็จะถับปรุงนะพี่น้อง หมาน้อยครับนี่คือตำป่น ปลาดุก ปลาเข็งแล้วก็กระปูนะพี่น้องนี่ครับกับผักกระชิมีสำนีนะครับพี่น้องมันนี่หายาก มะเขือนะครับพริกซอยพริกดิบซอยนะครับ ตะไคร้นะครับ เออก็บักทั่วนะครับพี่น้องแซ่บๆผักหอมใส่น้อยครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการปรุงแซ่บๆกันครับพี่น้อง ยองพี่น้องไปพี่จัด ยองแล้วเขาสีมานั่นนะพี่น้องมากองนะครับกองใส่ผ้าแดง นะครับ
กี่เดียวบ่ล่ะ
กองครับพี่น้องกองเอาใบหนอกนะครับ อืมจับน้ำคนจับนี่ครับ กองนะครับพี่น้องกองเอาใบหนอกนะครับ ขันนะครับ การขันมือนะครับนี่ครับ บีบครับพี่น้อง เอาสิกองนะครับกองเอาใบที่เขายองออกนะครับ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง มันจะแท้พี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้นครับเป็นยาครับคนว่ามาหน่อย ปรุงนะครับ นี่ครับใส่เครื่องปรุงที่เขาไปครับ ลงไปครับมีตะไคร้นะครับ มีถั่วซอยนะครับ แล้วก็ พริกมะเขือนะครับพี่น้องแห้งเขือขึ้นแห้งดีนะครับก็ผักหอมนะครับ พริกผงนะ
พริกหน่อยเถอะพุ่ม
เขาปรุงแบบคล้ายๆก้อยดิพี่
แม่น
ผิดแต่บ่ใส่บีคือก้อย
บ่ใส่ก็ได้เด้อล่ะ
เนี่ยโอ้โหเขาเจ้าสีซาน
<laughs>
นี่ใส่พริกผงนะครับ
เอาแบบเผ็ดหน่อยเนาะ
นี่เขาเอิ้น ยองหมาน้อยครับก้อยหมาน้อย นะครับโอ้แซ่บพี่น้องเป็นยาเย็นดีครับพี่น้องสดกิน
เอาอย่างนี้
สดเร็วก็เร็วครับ
ขูดมองกันครับปรุง
เดี๋ยวมันจะเป็น ผงแซ่บนะครับพี่น้อง อาหารอีสานขาดไปผงนัวพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ครับมึงฟังเสียงควาเลยพี่น้อง สูตรเลียดศอกนะครับนี่ครับเบิ่งครับโอ้หน้าตาหนึ่งไอ้ซ้ายแล้วครับ
ไอ้บัว
สุดยอดพี่น้อง
เอาละเอาละ
ดีชมกันเลย เขาคือว่าอยากออกกล้องกัน ครับพี่น้องอืมเบิ่งน้ำปลาครับ ใส่พอดีพี่น้อง ครับไป
อยากหน่อยเนาะนัวเนาะ
นั่นใส่ปลาแดกขาดไปมีอาหารอีสานบ้านเฮานี่ขาดไปน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าครับ เพิ่มความนัวอีกอย่างหนึ่งครับ ความแซ่บนะครับ ยิ่งยองมาหน่อยพี่น้องยำแรงแซ่บๆน้ำกันนัวๆ คนบาทนี่ กินทันกับทันนะบาทนี่มันสิเป็นโตก่อนนะครับ บางคนก็มักเป็นโตมันเป็นวุ้นดีนะครับ อืม นี่ครับ
อ่าใส่ป่นให้นี่
สุดยอดครับ ไปป่นปลาครับบาทนี้นี่ครับพี่น้องมารอที่เด็ดกับที่เด็ดอยู่นี่ครับ
เอาดิเอาดิเอา
ป่นปลานะครับ
เราที่ใส่น้ำไม่เผ็ดละ
นี่ครับให้มันขุ่นนะครับป่นปลากับ ป่นปลาดุกนะพี่น้องต้มปลาดุก ต้มปลาเค็งแล้วก็ตำปูนะพี่น้องเออต้มปู มาตำนะตำเป็นป่นนะครับ นี่แซ่บสุดเท่านั้นครับ ป่น ป่นปลาเลยครับให้มันนัวให้น้ำมันขุ่นมันแซ่บ อืมฟังเสียงกวดโคกเลยครับสุดยอด สูตรเลียดสอครับ อืม
เข้มนะ
โอเคครับ
ใส่บะเขือป่ะนี่
ใส่แล้วใส่แล้วใส่บ่หลายมันไม่หมดเกลือขึ้น
ว่า
นี่เบิ่งครับ นี่
พ่อป่ะเหรอ
นี่ครับคือยองหมาน้อยแล้วเขามาก้อยนะครับ เริ่มนะครับ
เอาดินี่ ชิมมึงด้วย
พี่มันเฮ้ยผู้เฮ็ดก็ซิมก่อนเนาะ นี่พี่เป็นนี่ นี่
โอ้คักขนาดวะ
คักขนาดนะครับสุดยอดครับอาหารอีสานบ้านเฮาเฮ้ยคือซิมคักแต่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่คือยองหมาน้อยใส่ป่นปลานะพี่น้องป่นปลาป่นกระปูแซ่บๆนัวๆกันน้ำขุ่นๆนะครับ ครับคอยไปเบิ่งยามกินพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำใด ครับสวัสดีครับนี่ครับ นี่น้อง
ตัว
ครับ
แต่ว่าไปกินแม่มันบุดวุ่นก็ได้ไหม ครับ ไม่ได้กินข้าว
เชฟบิด ไปเชฟบิดครับ
อืม
ยังไงเชฟบิด
ครับ
แจ๋วครับยอดครับ น้อยพี่น้องจ่องแรงๆเป็นยาระบายยาทองครับ
เที่ยงคืนแล้ว
ครับคลิปนี้เห็นไหมเมืองวิจิยองหมาน้อยครับสูตรอีสานบ้านเฮานะครับ
มีไข่ว่ากินบ่
จ่องแรงๆนะครับ ครับจังพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดติดตามกด
บ่เมียว่ากินบ่
ซับสไครบ์ ครับวันนี้ครับผู้เห็ดครับฝีมือครับพี่น้องยองหมาน้อยวันนี้แซ่บๆน้ำขุ่นๆ ป่นกับปูป่นปลาใส่น้อยนะครับ
ขอบคุณนะเหมือน
แซ่บๆน้องกันครับยังพอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เป็นไงเฮ้ย